เจมส์จิรายุทวงถามทองเกรทวรินทร์รับคุยเรื่องลูกกับโฟมแล้วแต่ขอเที่ยวให้เต็มที่ก่อนเรียกว่าเป็นบทบาทสุดท้าทายของพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขกับการที่จะต้องรับบทเป็นบาทหลวงในภาพยนตร์ไทยแนวสยองขวัญฟอร์มยักษ์ย้ายเรื่องท่าแร่ที่ล่าสุดหนุ่มเจมส์มาร่วมงานแถลงข่าวภาพยนตร์ไทยท่าแร่ณโรงภาพยนตร์ SF World Cinema ชั้น 8 เซ็นทรัลเวิลด์ลานสกายล็อบบี้ก็ได้เปิดใจถึงการมาเล่นภาพยนตร์สยองขวัญพร้อมเผยว่าบทบาทที่เจ้าตัวเล่นนั้นเป็นบทบาทที่ห่างไกลตัวเองสุดๆนอกจากนี้ยังเผยถึง plan การมีลูกให้ฟังว่าการมาเล่นภาพยนตร์ท่าแร่ที่จริงผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้หนังผีเพราะผมก็กลัวและผมก็ไม่กล้าดูหนังผีเท่าไหร่แล้วเราไม่ค่อยได้ดูพอมีเรื่องนี้ติดต่อมาคือมันน่าสนใจตรงที่นอกจากความสยองขวัญของเรื่องนี้แล้วแต่ว่ามันมีเรื่องของความเชื่อที่ค่อนข้างแตกต่างกันแล้วผมก็รับบทเป็นบาทหลวงรู้สึกว่าคงมีโอกาสน้อยมากๆที่จะได้ทำบทบาทอะไรอย่างนี้ก็เลยรับส่วนในลุคก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงมากแต่จะทำการบ้านหนักในเรื่องของในบทบาทการเป็นคุณพ่อหรือบทบาทการเป็นบาทหลวงมากกว่าเพราะพอมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างเซนซิทีฟเรากับทีมงานก็ต้องพยายามไปปรึกษาหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อตัวจริงที่คอยแนะนำว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงบ้างอย่างสมมุติการเป็นบาทหลวงที่ปราบปีศาจได้หรือปราบสิ่งชั่วร้ายได้คือไม่ใช่บาทหลวงใครก็ทำได้แต่ต้องมีการยอมรับ และมีการแต่งตั้งตำแหน่งขึ้นมาเพื่อที่จะได้รับบทบาทนี้ในการทำพิธีการนี้ได้เราก็พยายามทำการบ้านเยอะมากในเรื่องนี้เราไปเรียนรู้และไปขอความรู้แตกต่างยังไงกับบาทหลวงของฝรั่งคือสมมุติว่าบาทหลวงปราบผีของฝรั่งเช่นคอนสแตนตินที่เขาเล่นกันโหดๆอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่ามีแอคชั่นไหมก็คงมีแอคชั่นอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความเชื่อไม่ว่าจะเป็นความเชื่อในพระเจ้าหรือความเชื่อในตัวของเราเองก็มีการต่อสู้กันในความคิดความศรัทธาเป็นแนวนั้นมากกว่าเป็นคนกลัวผีแล้วเราต้องทำใจกับการเข้าไปอยู่ในกองถ่ายยังไงบ้างตอนแรกก็จินตนาการไม่ออกแต่พอไปแล้วก็โอเคแหละเพราะในกองและทีมงานก็ค่อนข้างเยอะแต่ก็มีแค่บางจังหวะที่คนเก็บของเขาย้ายของแล้วเรานั่งอยู่ในห้องเดิมก็มีหลอนๆบ้างนิดหน่อยแล้วเรากล้าดูหรือเปล่าไม่รู้ครับวันนี้ผมเพิ่งเห็นตัวอย่างแบบยาวก็น่ากลัวอยู่แต่ยังไงผมก็ไปงานรอบกาล่าอยู่แล้วและก็เข้าไปนั่งดูแต่ว่าได้ดูกี่เปอร์เซ็นต์เดียวค่อยเอามาเล่าให้ฟังน่าจะปิดตาแต่ไม่แน่บางอย่างมันอาจทำให้เราสนุกมากจนอยากติดตามกลัวแล้วก็ยอมเราต้องรอดูในเรื่องนี้เราก็ไม่ได้พูดภาษาอีสานใช่ไหมใช่เพราะว่าเรามาจากกรุงเทพแล้วเราก็ถูกส่งมอบงานมาจากกรุงเทพเพื่อมาถึงท่าแร่ท่าพูดแบบหลักการซึ่งก็เรียกว่าเป็นงานที่ท้าทายมากในอาชีพการทำงานที่ได้มีโอกาสทำมาก็รู้สึกว่าค่อนข้างฉีกมากๆและห่างไกลจากตัวเองมากๆก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูภาพยนตร์ท่าแร่7 สิงหาคมนี้พี่เกรทวรินทร์เรื่องของรับขวัญหลานเขาท้าเราว่าให้เรามีลูกก่อนแล้วค่อยไปขอเขาเรายอมไหม ไม่ยอมหรอกขนาดงานแต่งเขาก็ยังไม่ให้เขาให้เงินแต่เขาไม่ได้ให้ทองไงเราทวงทองเขามาตั้งแต่แรกไงเพราะเขาก็เป็นเจ้าพ่อร้านทองอยู่แล้วเราก็ทวงเขามาตั้งแต่แรกจนมาบอกว่าให้มีลูกอีกถึงจะให้ทองผมก็ไม่รู้ว่ายังไงเนี่ยเราทวงทองเยอะไหมตอนที่แต่งงานก็ทวงไม่เยอะหรอกก็1 ถึง 10 บาทก็แล้วแต่จะคิดแต่ช่วงนี้ทองแพงไปนิดนึงช่วงที่ถามทองยังไม่แพงขนาดนี้เรื่องมีน้องว่ายังไงบ้างตอนนี้ผมก็คุยกับทางโฟมว่าเป็นยังไงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการท่องเที่ยวเพราะเราเพิ่งปิดนู่นปิดนี่เราก็เลยตั้งใจว่าค่อยๆไปที่ต่างๆให้หนำใจแล้วเราค่อยมาจริงจังอีกรอบหนึ่งระหว่างเที่ยวด้วยระหว่างเที่ยวนี่แหละถ้าเกิดใครที่เชียร์อยู่ก็ฝากเชียร์แต่ก็ลองดูแล้วกันคือหลักๆผมตั้งใจว่าอยากจะเดินทางต่อแต่กลัวว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเดินทางลำบากหรือว่าอะไรแสดงว่าพี่เกรทเขาก็ไม่ได้จ่ายให้ใครแน่ๆตอนนี้ ใช่แต่ว่าถ้าปีเมื่อไหร่ก็รบกวนฝากไปถามพี่เกรทให้ด้วยเขาบ่นว่าเวลามีข่าวดีต้องนึกถึงพี่เกรทตลอดเลยก็พี่เกรทเขาดูล่ำซำไงดูออร่าเขาบอกว่าการให้ของรับขวัญคือการลงทุนระยะยาวเขามีข่าวดีเมื่อไหร่เขาก็จะได้กำไรก็เป็นเรื่องจริงแหละครับเพราะถ้าเอาตามหลักจริงๆถ้าเกิดใครให้อะไรมาเราก็ต้องให้คืนเขาแต่มันก็ขึ้นอยู่ที่มูลค่าณโมเมนต์นั้นซึ่งมูลค่ามันจะค่อนข้างสูงไปเรื่อยๆคิดว่าเขาจะได้กำไรตอนไหนไม่แน่ใจว่าเขาจะได้กำไรไหมเขาจะได้ทุนคืนหรือเปล่าตอนนี้แต่ต้องรอดูเราไม่อาจรู้อนาคตได้ไม่แน่นะบางทีทุกคนอาจจะต้องเอาทุนไปคืนเขาแบบเยอะๆเลยเห็นภาพเขาจะแต่งงานเหรอ อุ้ยไม่รู้ครับมีคนจับจิ้นอาแมนด้ากับพี่เกรดเราเชียร์ไหม ยังไม่ตามดูเลยอันล่าสุดพอเป็นไปได้ไหมสาวฝรั่งกับหนุ่มคมเข้มจริงๆก็ไม่ค่อยรู้ครับจริงๆก็แล้วแต่เขาเพราะพี่เกรดในทุกวันเขาก็มีความสุขอยู่แล้วมีความสุขมากในทุกๆวันให้กำลังใจพี่บอยปกรณ์หน่อย เราก็ให้กำลังใจและคุยกันตลอดเราก็มีไปกับแก๊งคนดีเรานี่แหละ ก็บอกว่าเดี๋ยวไปบ้านไปกินข้าวที่ผ่านมาเรารับรู้ใช่ไหมในความเศร้าของพี่บอยพี่บอยเขาไม่ค่อยได้เล่าอยู่แล้วก็รู้บ้างแต่พี่บอยเขาไม่ค่อยเล่า detail ที่ลึกซึ้งแต่เราก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอ